ที่หน้างานนะครับงานก่อสร้างอาคารสำนักงาน สำนักตรวจเงินแผ่นดินจังหวัดสกลนครนะครับ เมื่อเช้าฝนตกนะครับ หญ้าเขียวเลย เดี๋ยวเราจะลงไปดูข้างล่างกันนะครับดู การก่อสร้างเป็นยังไงนะครับวันนี้เดี๋ยวเราจะไปดู ป้อมยามนะครับป้อมยามมีการแก้ไขเปลี่ยนแปลงแบบ เดิมทีไม่มีห้องน้ำนะครับ แก้ให้มีห้องน้ำนะ ยามจะได้ไม่ต้องไปไหนนะครับ ตอนนี้ฉาบ ผิวแล้วนะครับ ฉาบผนังภายนอกมุงหลังคาเรียบร้อย นะครับ นี้ส่วนของเคาน์เตอร์ ด้านหน้าถ้านั่งตรงนี้ก็จะเห็น มีใครเข้ามานะครับ มีหน้าต่างด้านนี้ด้วยนะครับก็จะเห็นตัวอาคาร นี่ครับนี่คือห้องน้ำนะครับประตูทางเข้าห้องน้ำ ติดตั้งครับ มีท่ออีก2ท่อ นะครับ ตัวนี้เป็นท่อชักโครกนะครับตัวนี้เป็นฟลอร์เดนสำหรับอาบน้ำนะครับตัวนี้ ด้านบนมุงหลังคาแล้วนะครับ เป็นหลังคา CPAC นะครับ บริเวณตรงนี้นะครับมีการ แก้ไขตอนขณะก่อสร้างนะครับเพราะในแบบไม่ได้ระบุไว้ว่าให้ทำยังไงนะก็เลยใส่เหล็ก ตัว C เข้าไป2ตัวนะครับประกบกัน ทำเป็นคานเพื่อตั้งดั้งขึ้นไป ในแบบไม่มีดั้งนะครับ ก็จะเป็นการแก้ไขหน้างาน อยู่หน้าตึกนะครับอาคารสำนักงาน ติดตั้งประตูหน้าต่างพร้อม กระจก เรียบร้อยแล้วนะครับทั้ง3ชั้นเดี๋ยวค่อยไปดูข้างในกันนะครับ นี่บริเวณโดยรอบด้านหน้านะครับ ให้เห็นตัวนี้คือที่เห็นอยู่คือ ฐานของเสาธงนะครับกำลังดำเนินการ มีป้อมยามนะครับดูภายนอก ประตูทางเข้าครับ อ้าวหายไปแล้วต้นไม้นะครับเคลียร์พื้นที่แล้วแต่ก็ยังมีเรื่องของแบบกองอยู่นะครับ วันนี้คนงานมาไม่เยอะเท่าไหร่นะ เป็นห้องครัวนะครับ แก้ไขแบบเดิมทีเป็นกระถางต้นไม้นะครับ ตรงนี้ อยู่ประมาณนี้เป็นกระถางต้นไม้ ก็ทำการแก้ไขแบบ ทำเป็นห้องครัวนะครับ นี่เป็นดำริของ ท่านผู้ตรวจสนิทนะครับ ลองพิจารณาดูนะอะไรเงี้ย ทำห้องครัวไหม ก็ ปรับเปลี่ยนค่างานก็ทำเป็นห้องครัวได้ ห้องนะครับ ติดกับห้องน้ำผู้หญิงนะครับ ห้องน้ำหญิงอยู่ด้านนี้ นี่คือห้องครัว อยู่ชั้นหนึ่งนะครับ อยู่ข้างล่างนี่นะ อยู่กับห้อง ตรวจสอบการเงินนะครับ การเงิน2ตรงนี้เดี๋ยวจะต้องติดป้าย เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในห้องเป็นยังไงบ้าง เป็นไงเอ่ย สวยไหมครับ เห็นเสาสองต้นนี้ไหม เสาสองต้นนี้คือเป็นการขยายพื้นที่ออกไปนะครับ เดิมทีก็จะเป็น กระถางต้นไม้เขาว่างั้นตรงนี้ ก็ขยาย ทำพื้นออกมา เพิ่ม นะครับ ทำให้ห้องกว้างขึ้น รองรับข้าราชการได้มากขึ้น น่าจะ 4-5 คนได้เลยแถวนี้นะครับ เห็นไหมมุมนี้ก็จะเป็นมุมรับเอกสารได้ จะมีเจ้าหน้าที่ธุรการนั่งตรงนี้เพื่อรับเอกสารประชาชนมาส่งเอกสารนะครับ สวัสดีค่ะ มีอะไรมาส่งค่ะ ก็จะยื่นมือไปรับปุ๊บรับตรงนี้ ปิดกระจกได้ นะครับ ตัวบนก็เปิดได้นะครับ พี่โจ การเงิน2นะครับห้องนี้ ยังไม่ได้ติดหลอดไฟกับแอร์นะครับ ทำงานฉาบปูน โครงสร้างนะครับ เสาคาน ด้านนอก อาคารชุดพักอาศัย เหลือไม่เยอะนะ ใกล้จะเสร็จแล้วนะ งานฉาบเสร็จก็จะเป็นทาสี ปูกระเบื้องนะครับ ปูกระเบื้องก็ไล่ลงมาแล้วถึงชั้น2แล้วนะครับ ถนน เหลืออีกล็อกนึงยังไม่เท ตอนนี้ยืนอยู่ด้านหลังนะครับ อาคารชุดพักอาศัยนะครับ ซึ่งมีถนนนะครับ คสล.วิ่งผ่านด้วย นี่คือถนนศูนย์ราชการ นะครับ งานรั้ว หินล้างทำมาด้านหลังแล้วนะครับ แต่ก็ยังไม่เสร็จทั้งหมด เดี๋ยวลองเดินดูนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างผลงาน วันนี้คนงานมาน้อยนะ เนื่องจากฝนตกนะครับ มีการมุง ไม่ใช่มุงดิ ปิด ผนังด้วย ไม้ฝาเชอร่านะครับ ของ SCG นั่นน่ะ ไม่ธรรมดานะเนี่ย สี อะไรนะ เลือดหมู นะครับ นี่ผมก็เลือกเอง ส่วนใหญ่ก็จะเป็นผมเลือกนะครับ เศษไม้พวกนี้นะ ต้นมะขามเนี่ย ที่ยังไม่ได้ออก ด้านหลังก็ยังมีส่วนที่ยังไม่ได้ฉาบ ก็จะมีห้องนี้นะครับ ยังไม่ได้ฉาบ ส่วนใหญ่ก็ฉาบหมดแล้ว ครับ เดี๋ยวต้องย้ายนั่งร้านมา ไม่รู้อะ